สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 สิงหาคมถึง 22 กันยายนนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนมกราคม 2565 ของคุณแล้วค่ะ ใครก็ตามนะคะที่มีลัคนาเนาะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์นะคะ สถิตในราศีดังกล่าวนะ สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยค่ะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ว่าถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีกันย์นะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยนะคะ มาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะ โอเค เบื้องต้นเราจะไปดูกันกับ ความรักของคนโสดก่อน แล้วก็ไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณีนะคะ ไม่ว่าตัวคุณหรือเขาจะอยู่ในสถานะอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าถ้าไพ่ขึ้นมาพี่ก็จะอ่านให้นะคะ ตามหน้าไพ่ไปดูกันค่ะว่า ตัวคุณนะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ คุณผ่านอะไรมา คุณเจออะไรมานะ ขอไพ่หน่อยค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ คนโสด มีไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ มีไพ่ไนท์ถือดาบ The Fool High Priestess ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ พี่มีความรู้สึกว่าคุณอยู่ในช่วงแสวงหาโอกาสใหม่ๆในชีวิต นะคะ โอกาสใหม่ๆ สิ่งดีๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการเชื่อม intuition ภายในของคุณด้วยนะ sense สิ่งที่มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย บางคนที่มาดูคลิปนี้เนี่ยก็ กำลังหัดกำลังทำหรือว่ากำลังทำอาชีพ เกี่ยวกับการ ดูดวงอยู่ด้วยก็ได้นะคะ ก็เลยเนี่ย ไปไหว้พระไปขอพรไปทำบุญอะไรแบบเนี้ยนะคะ เห็นเกณฑ์การเดินทางอยู่นะ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าก็พุ่งตรงแหละ นะคะพุ่งตรงไปขอโอกาสดีๆ ขอการเริ่มต้นใหม่ ขอให้ มีอะไรดีๆพุ่งเข้ามานะคะ พี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะ แต่บางท่านน่ะชาวราศีกันย์ตัวคุณเองเนี่ย ได้มีโอกาสมีคนมาแอบปิ๊งนะ พี่มีความรู้สึกอย่างนั้น คุณไปปิ๊งเขา เขามาปิ๊งคุณอะไรเงี้ย เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้บอกสถานะกัน แต่เห็นอยู่ว่ามันมีความรู้สึกดี จะมีใครเข้ามาอีกไหม หรือคนที่เข้ามาจะแสดงตัวชัดเจนไหม ขอไพ่หน่อย สี่ไม้ วิวนะคะ 10 ดาบค่ะ แล้วไพ่สี่ถ้วย หน้าไพ่ส่วนหนึ่งนะชาวราศีกันจริงๆมีคนพุ่งเข้ามาหาคุณเรื่อยๆนะแต่ว่าเป็นตัวคุณเองหรือเปล่าคนโสดที่คุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากการที่คุณยังไม่ลืมรักครั้งเก่านะที่ทำให้คุณ เจ็บเพราะฉะนั้นโอกาสใหม่ๆที่มันจะเข้ามาอะไรๆมันก็เลยเหมือนแบบฉันยังไม่พิจารณามันยังไม่เข้าตามันยังไม่ใช่คนที่ฉันอยากจะได้อะไรเงี้ย แต่จริงๆ มีคนมา นำเสนอมามีข้อเสนอนะคะแต่คุณมีความรู้สึกว่าบางท่านโฟกัสที่พื้นฐานของตัวเองก่อนเรื่องราวพื้นฐานสถานะพื้นฐานที่คิดว่าสมควรจะต้องมีมันก็เลยทำให้เหมือนแบบเลือกที่จะอิกนอคนที่เข้ามาชอบเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะไอคนที่เข้ามาชอบมันก็ยังไม่ถูกใจด้วยแหละพี่มีความรู้สึกแบบนั้น นะไหนดูซิถ้าคุณมีคนเก่าอ่ะคนเก่าอยากกลับมาหาคุณไหมราศีกัน Judgment 2เหรียญ8ดาบ The Moon เอาจริงไหม จริงๆก็อยากกลับมาแต่รู้สึกว่าเหมือนตัวเขาเองอยู่ในสถานะที่ ทำอะไรได้ไม่มากอ่ะ พอมันทำอะไรได้ไม่มากเนี่ยบางครั้งมันติดขัดในเรื่องของความพร้อมในชีวิตในหลายๆด้านนะคะก็เลยทำให้ทำได้แค่คิดถึงแต่ว่า ยังไม่สามารถมาได้อยู่ในช่วงที่โชคไม่เข้าข้างสักเท่าไหร่ นะไหนไปดูซิว่าแล้วถ้ากลับมาจริงๆจะเป็นยังไงขอไพ่หน่อยนะคะ ถ้ากลับมาจริงๆจะเป็นยังไง Queen ถือ ถ้วย Death Chariot Strength โหหน้าไพ่จะเรียกว่ามันมีความอ่อนโยนไหมมันจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะมันจะมีคนหนึ่งที่อ่อนโยน ยอมตลอดคนหนึ่งต้องยอมตลอดอีกคนก็แบบ ถือว่าข่มได้ก็ข่มจ้าง <laughs> มันจะเป็นอย่างนั้นอะกับความสัมพันธ์เนี้ยแล้วก็ถามมันไปด้วยกันได้ไหมมันก็ไปด้วยกันได้อะแต่มันไปได้ด้วยการที่เรียกว่าต้องยอมรับ ซึ่ง condition ซึ่งกำหนดมาให้ซึ่งกันและกัน นะไปดูซิ แล้วถ้าอยากเจอรักครั้งใหม่ต้องทำยังไงถ้าเราไม่เอารักครั้งเก่าเนี่ย ดูซิทำยังไงคะ9ถ้วยนะ ไนท์ถือ ถ้วย คิงดาบ คิงไม้ ถามว่าถ้าอยากได้ทำยังไง เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าจริงๆอ่ะตัวคุณเองต้องรู้ว่าคุณมีคนเข้ามาแล้วคุณก็อย่าดุใส่เขานักเลยมีคนเข้ามาชอบคุณอยู่นะคะมีคนเข้ามาชอบคุณอยู่มันอาจจะ คุณต้องลองพิจารณาดูอย่าเพิ่งตัดโอกาสเขาอะเพราะว่าบางทีคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มอบถ้วยในสิ่งที่คุณตามหาอยู่ก็ได้นะตรงนี้มี9ถ้วยตรงนี้มีไนท์ถือถ้วยไนท์ถือถ้วยคนที่เดินเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่สุดท้ายแล้วเข้ามาตอบโจทย์แล้ว work มากที่สุดมากกว่าใครๆในชีวิตที่คุณเคยเจอมาเลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นอย่าปิดโอกาสตัวเองนะคะชาวราศีกันลัคนากันโอเค ปะ ไปต่อกัน กับ ชาว ราศีกันคนที่มีคู่กรณีอีกอย่างหนึ่งพอไพ่9ถ้วยขึ้นพี่มีความรู้สึกว่าบางท่านแอบมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่สเปคของใคร เหมือนปัจจุบันมันจะมีสเปคอยู่ระดับหนึ่งที่เหมือนแบบเนี่ยเป็นที่ต้องการ เป็นที่ต้องการของคนส่วนมากอะไรเงี้ยแต่ว่า9ถ้วยเนี่ยมันเป็นลักษณะไพ่แต่คุณเชื่อเถอะว่าคุณก็มีเป็นสไตล์ที่มีคนนิยมในแบบของคุณอยู่เหมือนกันนึกออกไหม มันไม่ใช่แบบ อันเนี้ยสเปคนี้ pattern นี้มันจะ available ในทุกพื้นที่มันไม่ใช่คุณก็จะเป็นหนึ่งในคนที่มี area เป็นของตัวเองเหมือนกันเข้าใจนะ ไพ่ขึ้นมาบอกแบบนี้ นะไปดูกันค่ะ คนมีคู่กรณีจ้ะ ขอไพ่ชาวราศีกันลัคนากันคนมีคู่กรณีนะคะ ขอดูรูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยค่ะ Justice เหรอ ราศีตุลเหรอ ความสัมพันธ์เป็นไพ่ Justice มี Justice มี7ถ้วย Justice 7ถ้วย มีไพ่5ไม้ พี่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนน่ะแต่มันเป็นเรื่องของคนหมู่มากที่แบบเข้ามาช่วยตัดสินใจว่า ถ้าฉันเลือกคบกับคนคนนี้แล้วว่า ฉันจะดูเป็นยังไง <laughs> ฉันจะดูโอเคไหมมันจะดู work ไหมมันไปกันได้หรือเปล่า มันเป็นไปได้จริงไหมอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ แล้วมันก็เลยเหมือนเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่มองว่าถ้ามันยืดเยื้อยาวนานแล้วมันดูทำให้เดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาเดือดร้อนไปด้วยเนี่ย มันก็เลยเหมือนแบบ ถอดใจออกมาเองอะทั้งที่ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความผูกพันนะมันรู้จักกันซึ่งกันและกันมานานบางท่านเป็นคนที่ทำงานในองค์กรเดียวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนแบบ ลำบากใจจัง ลำบากใจจัง ความสัมพันธ์นี้เนี่ยค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่า มีการเลือกปฏิบัติด้วยนะ ไอ้คนที่ให้ก็ให้ตลอด ไอ้คนที่รับก็รับอย่างเดียวซะส่วนใหญ่อะ มันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมันให้จนมันไม่รู้จะให้ยังไงแล้วอะ ไอ้คน take action ก็ take ไป ไอ้คนที่เงียบก็เงียบ เนี่ย จนวันหนึ่งอะ มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คนคนหนึ่งตัดสินใจลุกขึ้นมาแบบ กล้าแข็งเลยว่าแบบไม่เอาแล้ว ไม่ไปต่อแล้ว เลิกที่จะพอได้ละ เลิกที่จะแบบ ตัดใจแล้วอะ ไนท์ถือเด็กถือถ้วย แล้วไพ่เด็กถือไม้ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันมานานนะ คือด้วยระยะเวลารู้จักกันมานาน แต่พี่มีความรู้สึกว่าหน้าไพ่มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่แบบยังรู้จักกันไม่ดีพออะ รู้จักกันนะแต่ไม่ลึก ไม่ได้สนิทกันถึงขั้นแบบ ลึกจนรู้เรื่องราวของกันและกันทุกเรื่องอะไรประมาณเนี้ย สำหรับความสัมพันธ์นี้นะ มีราศีตุลขึ้นมาค่อนข้างชัด อ่ะ ไปดูกัน คุณรู้สึกยังไงกับเขา ราศีกันลัคนากัน ขอไพ่หน่อย คุณรู้สึกไงกับเขา มี7ถ้วยขึ้น <coughs> 7ถ้วย The Fool 6เหรียญ 4เหรียญ 1ไม้ 7เหรียญ ราศีกัน เยี่ยมยอด มันเห็นนะ <laughs> เห็นอยู่แหละ ได้เนาะ โอเค ไปดูเขากันว่าเขารู้สึกไงกับคุณนะ ชาวราศีกันลัคนากัน 9ถ้วย Hierophant 4ดาบ The Magician เด็กไม้ โอ้ย คิงถ้วยนะเธอ คิงถ้วยนะเธอ กำลังนึกอยู่ในใจอยู่เลยว่า มันจะไม่มีไพ่ความรู้สึกอย่างอื่นที่นอกเหนือจากการชื่นชมความสามารถของคุณขึ้นมาเลยเหรอ <laughs> นึกออกไหม แล้วก็มีคิงถ้วยมาให้ เลิศ มาค่ะ ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณเนาะ แล้วก็ไพ่แถวล่างนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะ ไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่ดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ จากที่เห็นนะคะ หน้าไพ่เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างชัดว่าในตัวตนของคุณนะตอนนี้ คุณเนี่ยมีเป้าหมายใหม่ในชีวิตแล้ว คุณมีเป้าหมายใหม่ คุณมีความรู้สึกไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยคิดถึงมันก็มีบ้างแหละ คิดถึงนึกถึงอะไรก็มีอยู่บ้าง แต่คุณแค่มีความรู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันคว้ามาไม่ได้จริงๆอ่ะ มันได้แค่มองแล้วมันก็มองไปงั้นน่ะ มันทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกที่คุณก็ได้มองแต่ว่าพี่ไม่เห็นความเจ็บปวดของคุณนะ เพราะปัจจุบันพี่มองว่าคุณมีเป้าหมายใหม่ในชีวิตแล้ว คนคนนี้จะปิดกั้นจะทำอะไรก็ปิดกั้นไป อะไรที่คุณเคยให้เคยทุ่มเท ในความสัมพันธ์เนี้ย ก็ทุ่มเทไป เพราะว่าที่ผ่านมาสิ่งที่คุณเคยได้จากเขามันคือการถูกเลือกปฏิบัติ คุณเคยมอบให้เขาเต็มร้อย แต่สิ่งที่เขาตอบแทนกลับมาหาคุณบางครั้งมันก็ไม่เท่ากับที่เขาให้คนอื่นด้วยซ้ำอะ คือมันน้อยกว่า เข้าใจปะ คือมันไม่มาตรฐานเดียวกันน่ะ คุณเจอสภาวะความสัมพันธ์แบบ2มาตรฐาน แล้วมันก็เลยทำให้เหมือนตัวคุณเองอะ มีเป้าหมายใหม่ๆในชีวิต เป้าหมายใหม่ๆของคนที่ได้หน้าไพ่เนี้ย ค่อนข้างเน้นไปที่เรื่องการมานั่งดูแล้วว่า wish list ของตัวเองคืออะไร นอกเหนือจากคนคนนี้ นอกเหนือจากเรื่องความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้ แต่เป็นเรื่องของสมมติกองนี้สมมติ ปีนี้อยากได้บ้าน ปีนี้อยากได้งานใหม่ ปีนี้อยากเรียนการลงทุน ปีนี้อยากจะไปลองดูซิว่า ถ้าเราไปเอาดีทางด้านการปลูกต้นไม้จะเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ย คือมันเป็นเป้าหมายที่มันสามารถทำได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องอาศัยการแบบไปตบมือกับเขาอะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอกับสิ่งที่เรียกว่าการตบมือข้างเดียวมาโดยตลอดก็ได้ นึกออกไหม หน้าไพ่ตรงเขาอะค่ะ สิ่งที่เขามองสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณอย่างแรกที่พี่บอกเลย ว่าพี่ลุ้นว่าเอ๊ะไพ่ของความรู้สึกภายในใจเนี่ยมันจะออกมาไหมนะคะ ก็คือเขาค่อนข้างชื่นชมในความสามารถของคุณนะ ชัดเจน เขามองว่าคุณเป็นคนดี เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนที่หาตัวจับยากขอใช้คำนี้นะ สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่ามันแพร่หลายทั่วๆไปนะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบ เอ้ย มันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้แบบเนี้ย แล้วคุณค่อนข้างเก่งในหลายๆอย่าง แล้ว ในบางท่านน่ะ ในปัจจุบันน่ะ คือเหมือนรู้ในระดับที่ให้คำปรึกษากับคนอื่นๆได้ด้วย ไม่ใช่รู้แบบรู้แค่เอาตัวรอดได้อะ แต่เอาตัวรอดแบบเอาคนอื่นรอดไปด้วยได้ในความรู้ความสามารถที่คุณมี เพราะฉะนั้นเขาก็ค่อนข้างประทับใจ ในสิ่งที่คุณเป็นความสามารถที่คุณมีในปัจจุบันก็ไม่รู้ว่าคุณรู้ ได้ยังไง แต่ว่าเขาอาจจะ มองคุณอยู่จากที่ไกลๆก็ได้ เพราะบางท่านความสัมพันธ์มีการปิดกั้น ไม่แชร์ไม่บอก ไม่ได้อัปเดตเรื่องราวให้รู้ว่าปัจจุบันเป็นยังไง เผลอๆคุณก็ไม่ได้สนใจเขาด้วยนะ ราศีกันย์ สิ่งที่พี่เห็นนะ เพราะว่าดูดิ มีสี่ดาบอยู่ในความสัมพันธ์มันพัฒนาตรงไหนอะ นึกออกไหม มันแน่นิ่ง มันอยู่กับที่แล้วก็ไม่ได้อัปเดตกันมาสักระยะใหญ่ๆแล้ว จากหน้าไพ่ที่เห็นนะคะ แต่ว่าในไพ่ที่ขึ้นมา <coughs> มันเป็นสัญญาณที่ดีนะ ดียังไง ดีในแง่ที่เขาเริ่มสนใจคุณ เขาเริ่มเบนเข็มมาที่คุณ เขาเริ่มอยากรู้แล้วว่า คุณเป็นยังไง คุณเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วมีอะไรที่เขาควรจะต้องศึกษา ควรจะต้องรู้เกี่ยวกับคุณมากขึ้นหรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วเนี่ย มันมีคิงถือถ้วยขึ้นมาตรงนี้ที่พี่บอกไง เขาไม่ได้รังเกียจคุณน่ะ เขาแอบจะมีความรู้สึกดีๆให้คุณด้วยซ้ำ แต่เขาอาจจะไม่กล้าแสดงออก มาแบบตรงๆอะไรอย่างเงี้ย พี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะ <coughs> เวลาอ่านไพ่ทีไรเสียงหายทุกทีทุกคน มีราศีพฤษภขึ้นมาด้วยนะ จริงๆนะ ราศีพฤษภมีขึ้นมาด้วย ไปดูกันต่อดีกว่า เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ขอไพ่หน่อย สามดาบ เขาอกหักจากคุณนะ มีสามดาบ มีเดท โอ้ สามดาบ เดท หกดาบ มันเป็นไพ่ของช่วงจังหวะในการ move on น่ะ เขาจะคิดถึงคุณตลอดเลย <laughs> จังหวะแบบคิดถึงคุณตลอดเวลาเขามีเรื่องราว เวลามีปัญหาอะไรแล้วมันแบบอยู่ในช่วงประสบพบเจออยู่อะไรเงี้ย เขาจะชอบคิดถึงคุณว่าไอ้ตอนที่เป็นคุณเจ็บ คุณผิดหวัง คุณเสียใจ คุณผ่านมันมาได้ยังไงอะ คุณเอาตัวรอดได้ยังไงอะ ทำไมเขาเอาตัวไม่รอดอะ ทำไมเขาไปไม่เหมือนไปไม่ค่อยไหวอะไรเงี้ย แล้วคุณไปได้ยังไง คุณผ่าน คืนนั้นมาได้ยังไง คุณผ่านช่วงระยะเวลานั้นมาได้ยังไง ช่วงเวลาที่เขาอาจจะเป็นคนสร้างบาดแผลให้คุณ คุณผ่านมันมาได้ยังไง นึกออกไหม เขาคิดถึงช่วงนั้นนะ เพราะตอนนี้มันมีเกณฑ์ว่าเขากำลังเจออยู่ นึกออกไหม สิ่งที่ เขาเคยทำไว้กับคุณ ไหนดูซิว่าทำไมเขาถึงชอบเงียบหาย ขอไพ่หน่อยนะคะ ทำไมเขาถึงชอบเงียบหาย ขอไพ่หน่อย ทำไมเขาถึงชอบเงียบหาย ถ้าเขาเป็นคนชอบเงียบหายนะ มีไพ่ The Lovers มีไพ่ Justice มีไพ่ The World สำหรับไพ่กองนี้นะ สำหรับหน้าไพ่นี้นะ ให้รู้ไว้เลยว่า เวลาที่เขาเงียบหายอ่ะ มันคือสภาวะความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์สูงที่เขาจะมีคนของเขาอยู่แล้ว นึกออกไหม เขาจะมีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วก็หรือว่าอยู่ในส่วนที่เขามีอะไรที่เขาจะต้องแก้ไข หรือมีเป้าหมายอะไรหลายๆอย่างอยู่ในชีวิตที่เขาจะต้องไปดำเนินการ งานอะไรที่เขาจะต้องไปทำอะไรเงี้ย คนเนี้ยค่อนข้างยุ่ง ถ้าเขาคือคนที่โสดนะ มันคือสภาวะของการที่แบบ เอาจริงๆก็มีคนคุยหลายๆอย่างนะ เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นบ้างไหมนะคะ พูดว่าไงมั่ง ไหนดูซิ ขอไพ่หน่อยนะคะ มีไพ่ Temperance นะ มีไพ่ Hermit มีไพ่2เหรียญนะ ถามว่าพูดถึงคุณกับคนอื่นบ้างไหม พูดว่ายังไงมั่ง เอาจริงๆนะ ถ้าไม่ได้มีใครถามเขาไม่ได้เมาส์คุณกับใครเลย จากที่เห็น ถ้าไม่ได้มีใครถามก็ไม่ได้เมาส์คุณกับใคร จะพูดถึงคุณบ้างในช่วงจังหวะที่เหมือนแบบ น่าจะมีคนมาถาม มีคนมาพูด มีคนมาคุย แล้วก็แบบอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ เกี่ยวกับเรื่องของสถานะการเงิน เกี่ยวกับอะไรอย่างนี้ด้วย เพราะรู้ว่าตอนนี้คุณก็น่าจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินในเรื่องของ สิ่งที่มันเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตมากกว่า แต่คนนี้ก็อย่างที่ว่าไม่ใช่คนปากโป้งอ่ะ คนคนนั้นของคุณนะ ไหนดูซิ plan ในใจที่เขาอยากจะทำกับคุณ plan ในใจที่เขาอยากจะทำกับคุณ มี8ถ้วย มีไพ่ Chariot มีไพ่8ดาบ สิ่งที่อยู่ในใจเขาแต่ทำไม่ได้คือ 1 อยากให้ความสัมพันธ์กลับมาดี 2 อยากไปไหนมาไหนด้วยกันอีก แต่รู้สึกเหมือนมันจะยาก อุปสรรคมันจะเยอะ อยากให้ความสัมพันธ์กลับมาดี อยากไปไหนมาไหนด้วยกันอีกครั้งนะคะ แต่ว่า มันติดไพ่8ดาบอะ มันน่าจะเป็นไพ่ของคนที่มีพันธะ หรือว่ามีปัญหารายล้อมรอบด้าน ซึ่งมันไม่สะดวกที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันราบรื่นได้นะคะ อ่ะ ไปดูกันต่อ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้ ขอไพ่หน่อย Devil 5 ไม้ แล้วก็มีไพ่ไนท์ถือไม้เท้านะคะ เป็นหน้าไพ่ของคนที่เรียกว่า ค่อนข้างทำให้เขามีความกระตือรือร้นเป็นพิเศษ คุณแตกต่างจากคนอื่น แล้วคุณก็เหมือนเป็นอะไรที่เหมือนแบบอย่างที่บอกมันมีประเด็นมันมีปัญหา ถ้าในความสัมพันธ์นี้มันได้ก้าวเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอยู่ด้วยกันได้ไม่นาน มันจะต้องมีประเด็นมีคนเอาไปพูดถึงมีเรื่องราวให้แบบมาได้แป๊บเดียวแล้วก็ต้องไป มันเป็นลักษณะแบบนั้นน่ะ ทำให้เขาเครียดแล้วก็คิดวิตกกังวล เพราะว่าเมื่อไพ่เดวิลขึ้นมา มันเหมือนเป็นอะไรที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่า เขาแก้ไขปัญหาไม่ได้ แล้วถ้าเขามีคุณมันก็มีเกณฑ์ที่มันจะมีปัญหาตามมา ถ้าเขาวางคุณไว้ในสถานะของคนรัก มันเป็นอย่างนั้นน่ะ นะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนอะ <coughs> มีไพ่ควีนส์ถือดาบ มีไพ่2ดาบ ควีนดาบ2ดาบ แล้วมีไพ่5เหรียญ เอาจริงป่ะ เขาไม่ชอบสภาวะแบบความหยิ่งๆอะไรของคุณแบบนี้เลยอะไรเงี้ย เขาไม่โอเคเลย ถ้าคุณคือคนที่เคย follow เคยตามเขามาตลอด เคยอยู่เคียงข้างเขาในวันที่แบบมันไม่โอเคอะ เขาอยากให้คุณไปตามเขาเหมือนเดิมนะ ไปอยู่เคียงข้างเขา ไปอยู่ในความสัมพันธ์เหมือนเดิมอะไรเงี้ย เขาไม่ชอบสภาวะที่แบบ เดาใจคุณไม่ได้ อ่านคุณไม่ได้ อย่างเงี้ยเขาไม่โอเคอะ ดูแล้วมันแบบ มันดูไม่ใช่คุณ เพราะคุณเป็นคนแบบ มีอะไรก็คือ พูดตรงชัด ตรงประเด็นอะไรเงี้ย ไอ้การที่จะต้องให้มานั่งเดาแล้วแบบอะไรสรุปมันคืออะไร สรุปมันจะเป็นยังไงต่อไปหรือนู่นนี่นั่นเขาไม่ชอบเลย นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยคือยังอยากได้ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเคย follow กันมาก็ยังอยากได้อยู่นะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์ ช่วงระยะเวลาใกล้ 3เหรียญ The Moon 2ถ้วย หน้าไพ่นะ ก็ยังมีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยนะ แต่มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่เปิดเผยเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย หรือสามารถเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าจริงๆ ถ้ามันจะ สะดวกโยธินมันต้องมีตัวกลางเข้ามาเชื่อมอะ เพื่อทำให้เคลียร์ปัญหาซึ่งกันและกันได้ แล้วก็แก้ไขไปได้จึงจะได้เป็นไพ่2ถ้วยไปเนี่ย นะ เพราะฉะนั้น มันอาจจะมีช่วงจังหวะที่คุณและเขาได้กลับมาพูดคุยกัน โดยมีตัวกลางก็ได้นะ แล้วมันก็เลยเป็นจังหวะที่เหมือนแบบ มีเกณฑ์ที่จะมีความอึดอัดเกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นพี่เมย์มองว่ามันก็จะได้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะ เพราะว่าจริงๆก็ยังรู้สึกดีอยู่ เพราะตัวฝั่งเขาก็ยังมีไพ่คิงถ้วยอะ เขาก็ยังอยากไปต่อกับคุณอยู่ ไหนดูซิว่าเขาอยากบอกอะไร ชาวราศีกันลัคนากันเขาอยากบอกอะไร ขอไพ่หน่อย 5 ดาบ 5 ถ้วย Emperor หน้าไพ่เหมือนแบบ เขาเสียใจนะ เขาเสียใจนะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เขาเคยทำผิดพลาด ไปในความสัมพันธ์นี้ที่แบบอาจจะไม่สนใจ อาจจะเป็นภาวะการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า อาจจะเป็นภาวะทำให้คุณเสียความรู้สึก หรืออะไรก็แล้วแต่นะ คนคนนี้พร้อมที่จะรับผิดชอบคุณนะ ไพ่ Emperor ขึ้นนะคะ เขาจะใส่ความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็พร้อมที่จะรับผิดชอบกับปัญหาในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น และพร้อมที่จะทำให้มันดีขึ้น อย่างเป็นเหตุเป็นผล นะ ไหนมาดูซิว่าไพ่แนะนำอะไรให้ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ <coughs> respect นะคะ หรือความเคารพเนาะ การเคารพในตนเองค่ะ เป็นการพัฒนาจิตใจ ที่น้อมไปสู่การรักษาการให้เกียรติผู้อื่น โดยไม่ใช้ความคาดหวัง การเปรียบเทียบหรือการตัดสินของตนเอง ไปกดทับชีวิตของใคร เพราะใจที่เคารพจะตระหนักว่า ทุกคนล้วนมีคุณค่าเท่าเทียมกันนะคะ เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกแหละ การยอมรับ เราต้องยอมรับนะ ในตัวตนของเขา เหมือนกับการที่เราอยากให้คนอื่นยอมรับในตัวตนของเราเช่นกัน และที่สำคัญอย่าตัดสินว่าสิ่งที่คนอื่นทำมันผิด สิ่งที่ตัวเราทำมันถูกเสมอ เพราะอะไร เพราะแต่ละคนมีพิมพ์เขียวไม่เหมือนกัน ถูกเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกัน เราต่างกันแต่เราอยู่ด้วยกันได้ โอเคเนาะ จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันในเดือนมกรานะคะ 2565 นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะสำหรับการเข้ามารับชมนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ